โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศแม่สมหวังกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่สมหวัง Channel โดยมาพบมาพ้อกับแม่สมหวังมื้อนี้ก็เป็นตอนสีเช้าเนาะตอนนี้หากับแปดโมง แต่ก็ คือสวยเพราะว่าตะเวนขึ้นแต่เช้าเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับแม่สมหวังนี่ก็ มาถ่ายคลิปสาวโสดให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกคือเก่าเนาะสาวโสดคนนี้ก็หากะสิเปิดใจในคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะทุกคน อ่า แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่สมหวัง Channel ในเด้อทุกคนเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ อันนี้ก็ว่าสิมาถ่ายคลิปเพิ่นแต่เช้า หลังจากนี้ก็สิเมื่อเกี่ยวข้าวต่ออีกเนาะหาก็สิเริ่มเกี่ยวข้าวมื้อนี้เป็นมื้อที่สอง เดี๋ยวเมื่อก็สิอัปเดตการเกี่ยวข้าวให้ทุกคนได้เบิ่งอีกเนาะ อ่าหลังจากเลิกแต่ถ่ายคลิปนี้ก็สิกลับเมื่อ เกี่ยวข้าวอีก ก็เลยญาติเวลามาสัมภาษณ์เพิ่นแต่เช้า อ่าเพื่อ ไปได้เพื่อกำเมื่อก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่ออีกเนาะทุกคน โดย เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดของ แม่สมหวังแน่มื้ออื่นนี่ก็ ไปเวียกไปงานต่ออีกโอ้ยเนาะ <laughs> ก็เลยญาติเวลาว่างมาสัมภาษณ์ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ส่วนชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะ สิเป็นจังไดนั่นเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเติมอีก อ่า ว่าเพิ่นชื่อจังใดมาจังใดกันเนาะ ก็โอเคเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเฮาไปพบไปพ้อกับสาวโสดเพิ่นเลย ตอนนี้แม่สมหวังก็ได้มาฮอดบ้านสาวโสดเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน นี่บ้านเพิ่นก็มีแต่ต้นม่วงต้นหยัง งามงามเนาะมีต้นดอกไม้ดอกหยัง นี่ก็แม่น ประตูทางเข้านี่ก็แม่นเฮือนของเพิ่น เอ้ยอันนี้ก็แม่นต้นไม้หน้าบ้านของเพิ่น อืมแม่สมหวังสะออนต้นดอกไม้ ก็เลยมาแยงต้นดอกไม้ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะ งาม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  อืม เสียงนกเจ้าเจเจ้าเจ อันนี้ก็เป็นบ้านชาวโสดเพิ่น สบายดี
สบายดี
โดยสบายดีเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็มาหาสาวโสดเพิ่นเปิดใจบ่นะ
โดย
อืมหากก็เปิดได้จักช่องแล้ว
เออ จำบ่ได้
สอง สองสามช่องบ่
สองสามสอง
<laughs> ก็มีผู้ติดต่อเข้ามาหาอยู่บ่
มีอยู่สองสามคน
อืม อืม โอเคกับเพิ่นแล้วบ่
อือฮึ
<laughs>
เขาเจ้าแชตมาแล้วเขาเจ้าก็เงียบเลย
เออ ยังอยู่ในขั้นทักทายอยู่เนาะ
โดย
อืม อันชื่อเสียงเฮียงนามสาวโสดเพิ่นว่าจังไดเนาะ
ชื่อดาว
ชื่อดาว
โดย
เออ ดาวอยู่เทิงฟ้าน่ะเนาะ <laughs> เออชื่อดาว เอาเลย <laughs> หากก็ฮอดชื่อเพิ่นชื่อดาวเนาะอายุจักปีแล้วนะ
อายุยี่สิบสองปี
ยี่สิบสองปี
โดย
อืม ตอนนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังตอน
ตอนนี้บ่ได้เฮ็ดเวียก มาเกี่ยวข้าวช่วยแม่
อืม ปกติอยู่ไสจ้ะ
อยู่ไทย
เออ ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
โดย
อืม ได้จักปีแล้วไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
บ่ฮอดปีซ้ำ ยังบ่ฮอดปี
อืม ฮะ ไปวังดำนาแล้วนี่บ่
โดย
อืมสองสามเดือนเนาะ
โดย
ไปเฮ็ดงานยังค่ะ
ไปเฮ็ดงานร้านอาหาร
อืม แถวจังหวัด
สระบุรี
สระบุรีเนาะเผื่อมีหนุ่มๆ <laughs> เผื่อมีหนุ่มๆอยู่แถวนั้น เป็นจังไดคือว่ายังโสดแบบยังบ่เคยแต่งงานจักเทื่อบ่
โดย ยังบ่เคย
อืม ยังบ่เคยแต่งงานจักเทื่อเนาะ
โดย
อ่า แฟนผู้บ่าวได้สะเคยมีอยู่บ่
อือ บ่เคยถ้าเป็นแฟนบ่เคย
บ่เคย
มีแต่คุยคุยกันซื่อซื่อ
อืมบ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนบ่ตะกี้
เข้า เรียนจบ ม.
เออ
เจ็ด
เออ จบมเจ็ดแล้ว
โดย
อืม สามารถไปเรียนต่อวิชาชีพได้อยู่เนาะ <laughs> แต่แต่บ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไป บ่มีเงินส่งเรียนต่อ
อืมเศรษฐกิจคุมื้อนี่เนาะ
โดย
อืม อยู่เรือนเจ้าพ่อแม่เจ้าก็ยังเบิดอยู่บ่
ยังเบิด
อืม เพิ่นก็เฒ่าโอบ่
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว <laughs> ก็สิประมาณห้าสิบเลยแหละเนาะ
โดย
อืม มีอันพี่น้องจักคนซะจ้ะนะ
มีเอื้อยสามคน
เอื้อยสามคน
โดย
เจ้าอีก
ทางเราเป็นสี่
อืม สี่คนเจ้าเป็นลูกหล่ะ
โดย
เออบ่มีผู้ชายจักคนเนาะ
บ่มีเลย
อ่าถ้าพ่อรูปเราเมื่อย <laughs> บ่มีผู้ช่วยเราเนาะคุมื้อนี้ก็ไผพาเฮ็ดนาซะ
มีแต่พ่อกับแม่
อืม มีแต่พ่อกับแม่
โดย
กับกับเอื้อยเลยเนาะ
โดย
อืม เอื้อยเพิ่นก็มีครอบมีครัวเบิดแล้วบ่
ยังบ่มี
ยังบ่มีจักคน
โดย
อืม โสดเบิดสี่เลยลูกแล้วนะ
โดย
<laughs> เอออันนี้ก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบ่อยู่ทางเฮือนทางชานจ้ะ
เกี่ยวแล้ว
อืมมื้อนี้ก็ยังสิออกไปอยู่
มื้อนี้ออกไปขนข้าว
อืมใกล้สิแล้วแล้วบ่
โอ้ ยังหลายเลย
<laughs>
เกี่ยวข้าวกันสามคนเอง พ่อแม่แล้วก็เรา ยังบ่แล้วง่าย
เออเอื้อยเด้จ้ะ
เอื้อยยังทันได้มาดอก
เอื้อยเอื้อยเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย
โดย
อืมอืมอืมได้หลายบ่ข้าวแต่ละปี
ก็บ่หลาย พอกินซื่อซื่อ
อืม พอได้กินเนาะ
โดย
นาอยู่ไกลบ่นาอยู่อยู่ไกลเฮือนนี่
ไกล
ไกล
โดย
ประมาณจักหลัก
เรากะหลักบ่เป็นน่ะ แต่ว่าย่างออกไปแต่ละมื้อสี่สิบนาที
เออย่างเนาะ
ย่าง
บ่ได้ขี่รถจักรทางยากบ่
บ่ มีรถจักรคันเดียว พ่อขี่ ไว้ให้พ่ออยู่นะ
อืม อืมอืมอืม <coughs> มานี่ออกมาเปิดใจหาหนุ่มหนุ่มสเปคมีนะบ่สเปค
สเปกก็ขอเป็นคนเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ บ่ติเรื่องหน้าตงหน้าตาอิหยัง
อืม อืม
แค่นิสัยเข้ากันได้พอแล้ว
อืมอืมอายุเพิ่นเลยจ้ะ
อายุขอเป็น เรามักคนอายุหลายกว่า ขอเป็นสามสิบขึ้นไป
โอ้สามสิบสามสิบขึ้นไปหาเท่าไหร่
ห้าหกสิบก็ได้ ขอแต่แข็งแรง
เออ เออหกสิบก็ได้เนาะขอเพียงร่างกายเพิ่นยังแข็งแรงเนาะ
โดย โดย
อ่าถามเพื่อนหนุ่มๆเพิ่นฟังอยู่เนาะบัดนี้ถ้าว่ามักฮักกันแล้วเจ้าสะดวกแบบ ให้เพิ่นมาอยู่บ้านเฮาบ่หรือว่าเจ้าไปอยู่เฮือนผัว
เราไปอยู่นำเพิ่นก็ได้
เออ ใจใหญ่จ้ะเนาะ <laughs>
บ่ บ้านเรามันก็หลายคนแล้วเดะเออ
เออ
หลายคนแล้วไผก็หยังบ่ได้ บางทีมันบ่นั่นอยู่แล้ว
หลีกทางไว้ให้เอื้อยซะก่อนเนาะ
<laughs>
<laughs> เฮามีทางเลือกเฮาก็ไปก่อนสมมุติว่าเนาะ
โดย ถ้ามีทางเลือกก็ไปก่อนแหล้ว
เออ เออเออเออเป็นแนวนั้นเนาะเอามาเปิดใจนี่พ่อแม่รู้จักอยู่บ่
รู้
อืมเพิ่นก็อยากให้เฮาเอาอยู่บ่
อยากแหล้ว พ่อแม่แฮ่งอยากให้ลูกมีครอบมีครัว เพราะแต่ละคนก็ยังมีไผได้
อืม อืมเพิ่นก็มีอายุแล้วอยากเห็นหน้าลูกหลานแหล้วเนาะ
โดย
<laughs> อืมอืมบัดนี้เจ้ามัก <coughs> แบบว่าเพิ่นมีแบบเป็นข้าราชการบ่หรือว่าแบบใด
อือ บ่ติ อันนี้แบบใดก็ได้
อืมอืมอืมบ่ติเนาะ
โดย
เออเจเจ้าปกติเจ้าก็เฮ็ดกินเป็นอยู่บ่
เฮ็ดเป็น
เออเฮ็ดหยังแหน่หาลองเว้าเบิ่งนะ
เฮ็ดเป็นเบิดของกิน แล้วก็เวียกเรือนเวียกชานได้เบิดเลย
เออ เพราะว่าเจ้าไปทำงานอยู่พุ่นก็อยู่ร้านอาหารบ่เจ้าบ่
โดย อยู่ร้านอาหารแต่เราบ่ได้เป็นเชฟ แต่ว่าเราเป็นเด็กเสิร์ฟ
เออ
แต่ว่าเราก็เฮ็ดได้หั้นนะ เราก็พอเฮ็ดได้
อืม
แต่ก็บ่ถึงกับว่าเก่งหรืออิหยัง แต่ก็พอเฮ็ดได้
อืมอืมอืมเราก็คอยพัฒนาไปอีกเติมเนาะอะไรกันเนาะอืม เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยทุกคนเอ้ยประเทศไทยไผอยู่ใกล้แถวนั้นก็เกี่ยวข้าวแล้วไปอีกบ่หรือแนวใด
ก็น่าจะไปละ เพราะอยู่บ้านเราก็บ่มีหยังให้เฮ็ด
เออ ปกติเนี่ยเจ้าเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นแหละฮอดยามเวียกแล้วเจ้ามาช่วยพ่อแม่บ่
แม่น
เออเออๆ
ต้องมาช่วยพ่อแม่ทุกเทื่อ ทุกปี
อืม แบบหนุ่มๆที่อายุส่ำกันนี่แถวบ้านแถวเมืองเฮานี่บ่ได้เคยคบบ่ได้เคยมักบ่
บ่ มีแต่คุยคุยกันซื่อ แต่บ่เคยคบหรืออิหยังดอก
เออ แบบอิหยังเป็นแรงบันดาลใจให้เจ้าเจ้าจึงมักคนมีอายุหลายกว่า
ก็เราเคย ก็เราลมแต่คนอายุส่ำเรานี่แหละ แล้วมันไปกันบ่รอด รู้สึกว่านิสัยมันบ่ได้หั้นนะ
อื
เราก็เลยคิดว่า
ม
เออ คนอายุหลายน่าสิเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นผู้นำกว่า
อืม เคย เคยลมอยู่เนาะ <coughs> แต่มันรู้สึกแบบบ่ดีนะเนาะ
โดย
<laughs> ก็บ่ถึงขั้นว่าเป็นผัวเมียดอกว่าลมๆกันภาษาบ้านเราเนาะ
โดย
อืม แล้วจะมีช่องทางการติดต่ออยู่บ่แหละ
มี
มีจะจะ
มี WhatsApp แล้วก็ LINE
มี WhatsApp แล้วก็ทาง LINE เนาะ
โดย
อืมอืมบัดนี้ทางว่ามีหนุ่มๆเพิ่นอยากมาลิ้น สมมุติหนุ่มไทยเพิ่นอยากมาลิ้นเจ้ายินดีต้อนรับอยู่บ่
ยินดี
เออ <laughs> ก็เฮาก็แฮ่งดีใจแล้วเนาะมีแขกทางอื่นมาลิ้นนำเนาะ
โดย
อืม เจ้าไปทำงานอยู่เมืองไทยบ่ได้มีผู้บ่าวผู้ปีมักบ่ซะ
บ่มี
ก็บ่มีอีกผู้เจ้าแอบมักกะ
<laughs> มันบ่ค่อยมีดอก
<laughs>
เขาเฮ็ดงานร้านอาหาร มันมีแต่เข้ามาเป็นครอบครัว บ่แม่นร้านอาหารที่ขายเหล้าขายเบียร์
เออ
มันเลยบ่ค่อยเห็นผู้บ่าวดอก
เออ อันเจ้าก็อยู่บ้านเดียวกันบ่กับเอื้อยจ้ะ
บ่ คนละบ่อน
คนละบ่อนเนาะ
โดย
หลายบ่เงินเดือน
อืม เงินเดือนเก้าพัน
เพ เก้าพัน
บ่หลายเลย
อืม <laughs> ก็พอได้ซื้อเนาะ
โดย
อืม ได้เงินเดือนแล้วก็ฝากมาให้พ่อให้แม่อยู่
ฝาก
ฝาก
โดย
อืม
ฝากเดือนละ
แบ่งไว้ใช้เฮาแหน่บ่
ฝากเดือนละสองพันมาให้พ่อแม่
เออ
บวกอีกค่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟก็บ่เหลือ
อืม <laughs> คันซื้อเสื้อผ้านี่แฮ่งแล้วแหล้วเนาะ
โดย
อืมแม่นนั่นแหละ ไปพุ่นเฮาก็ต้องซื้อต้องใช้ต้องจ่ายมื้อนี้อยู่เรือนกับไผมื้อนี้คือมิดใส่หม้อย
อยู่คนเดียว
อยู่ผู้เดียว
โดย
อืม เพราะว่ายังเช้าอยู่เนาะ
โดย
มาหาเพิ่นนี่ก็ยังเช้าอยู่ <laughs> ยังสิไปนาอยู่ติ
โดย
อืม <coughs> ถ้าพ่อเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะยังได้เฮ็ดเวียกหนักอยู่เราก็ดิ
โดย แม่น
อืม ไถนานี่ก็หนักเติบแล้วเนาะ
โดย
อืมช่วงดำนานั่นเจ้าก็มาบ่
ช่วงดำนา
เออช่วงดำนากี้นี่แหละหรือซุมเอื้อยบ่
ช่วงดำนาปีนี้บ่ได้มา ซุมเอื้อย
เออเปลี่ยนเวรกันเนาะ
โดย เปลี่ยนเวรกัน
<laughs>
เกี่ยวข้าวมาสอง ดำนามาสอง
เออเออเออเอาเปลี่ยนเวรกันมากับเอื้อยเพิ่นอยู่เป็นโสดมานี่ก็หลายเติบเลือกหลายบ่นางจังโสดฮอดปานนี้
บ่
ฮะ
ตั้งบ่มีคนเข้าหา
ว่าบ่เนาะหรือว่าชายแดนยังบ่ทันเกิดบ่
น่าจะ
<laughs> <laughs> หรือว่าสายแน่นเฮายังเพิ่นยังอยู่กับเมียเพิ่นบ่
<laughs>
<laughs>
น่าจะอยู่เด้อ เขาก็ว่าอยู่เด้อ
อันบัดนี้ทางว่าพ่อห้างพ่อหมายเจ้าก็รับได้อยู่บ่
รับได้
อืมเพิ่นมีลูกติดเด้ค่ะ
รับได้
อืมอืมก็สิแพงคือกันกับลูกเฮานี่แหละเนาะ
โดย
อืม <coughs> มื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์สาวโสดเพิ่นก็รบกวนเวลามาหลายเติบแล้วเนาะ <laughs> จะได้แม่สมหวังก็สิได้ขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อบัดนี้เด้อไว้มื้อหน้ามื้อในแม่สมหวังสิมาหาใหม่เด้อ
โดย
อืมให้เพิ่นไปให้ไปหน้าเพิ่นก่อน <laughs> รบกวนเวลาเพิ่นมาหลายเติบ เออ ลืมถามเนาะเจ้าอยากฝากถึงหนุ่มๆที่สิเข้ามาน่ะ เจ้าอยากให้เพิ่นเป็นคนแบบใดลองเว้าเนาะ
อยากให้เขาเป็นคนใจดี
อ่า
มีเมตตา บ่ใจร้อน
อ่า
นี่ ใจดีกับเรา
แบบนี้ฮะ
ใจดีกับพ่อแม่ ใจดีกับเอื้อยอ้ายน้องเรา
อ่า
เว้ากันให้ถูกคอ
เออ
บ่ใจร้อนหลาย มีความเป็นผู้ใหญ่
อืม ฝากถึง
บอกสอนแนว แนวผิดแนวถูกเว้าได้
อืม
เพราะว่าเรายังน้อยอยู่เดะ ก็อยากได้คนที่แบบเป็นผู้นำ
อืม แบบอยากพึ่งพาเพิ่นได้เนาะ
โดย อยากพึ่งพา
อืม ทั้งอยากพึ่งพาทั้งกายทั้งจิตใจพร้อมเนาะ
โดย
<laughs> สรุปรวมแล้ว เอาเนาะ เป็นมีความอบอุ่นเวลาเขามีปัญหาหยังก็สามารถปรึกษาได้แบบนี้เนาะนะ
โดย
เออเพิ่นมักแบบนั้นทุกคนเลย โดยก็ไว้พ้อกันเมื่อใหม่อีก โดยสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีนะ
สบายดี
สบายดี <laughs> ก็โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แม่สมหวังก็อ่าเว้ามาถามมาเลยก็คือดัง เอฟ ซี ได้ยินนำกันเลยเนาะ โดยก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่สมหวังแหน่เด้อทุกคนเด้อ โดย อ่า ทางว่าภาพใดคำเว้าจาใดมันบ่สุภาพแม่สมหวังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อทุกคนเด้อ โดยก็ <coughs> ขอโทษขออภัยนำหลายๆ แล้วก็กราบขอมกขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะ โดยขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืนความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยบ่ให้ซวยจักเทื่อ โดยเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะ โดยสาธุก็โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แม่สมหวังก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อ่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย